สวัสดีครับได้เวลาความสนุกกับนิวหนวดแล้วนะฮะในสดๆบทไม่มีครับผมและแน่นอนวันนี้นะครับเราจะมาฉลองแชมป์คนใหม่ของ มาสเตอร์เชฟ ประเทศไทยซีซั่น4ครับผมตอนนี้เขาตั้งขบวนรออยู่แล้วนะครับผมต้อนรับลี่จิมมี่และเตอร์ครับผม เป็นยังไงฮะจุดและยุงดีไหมฮะเนี้ย
ดี
โอ้ย จิมมี่จะขโมยของเพื่อนเหรอ
อย่าเผลอนะ
อย่าเผลอต้องแสดงความยินดีกับแชมป์ใหม่หน่อยแล้ว เป็นยังไงความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะยังตื่นเต้นอยู่เลย
ฮะ เพราะซีซั่นนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเก็บเบื้องหลังเลยเนาะเสียดายมากเพราะมีโค่วิดถ้าย้อนกลับไปตอนแข่งขัน
ค่ะใช ค่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหนครับลี่ครับ
สำหรับลี่การแข่งขันทุกๆรอบตื่นเต้นหมดเลยค่ะแล้วยิ่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดๆแล้วเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายในรายการด้วยค่ะ
และแน่นอนนะฮะนอกจาก trophy นี้แล้วนะครับเชียร์ได้เงินรางวัล1 ล้านบาท พี่จะแบ่งเพื่อนไหมจ๊ะ
เดี๋ยวพาน้องๆไปเลี้ยงข้าว
อ๋อเหรอ
รอบชิงจิมมี่ไม่ค่อยกดดันตัวเองขนาดนั้น รู้สึกว่ามันเป็นรอบสุดท้ายเราอยาก enjoy กับมันมาก อยากให้ความรู้สึกสุดท้ายของเราคือเราสนุกกับการทำอาหาร
ก็เลยเผาซะเลย
เผาเลย ดีสงสารถ้ากรรมการคิ้วมานี่ยุ่งนะ
รอบสุดท้ายผมว่ากดดัน เรารู้ว่าถ้าเราพลาดเนี่ยคนอื่นน่ะถ้าไม่พลาดอ่ะเราคือจบแล้ว
แต่จานของหวานก็พีคเหมือนกันนะเพราะมันก็ไม่ใช่ทางเราใช่ไหมของหวานเป็นไง
ใช่ครับกดดันมากครับจานของหวานเพราะว่าพี่ลี่นี่คือเทพเลยเพราะว่า
เทพเทพ
ผมก็คิดว่าพี่ลี่อ่ะก็มองเป็นเหมือนคู่แข่งผมก็มองพี่ลี่เป็นคู่แข่ง
อ๋อ
จะมองผมเป็นแชมป์
แต่จิมมี่นี่คือแบบผมยังงงอยู่เลยว่าเขาเข้ามาได้ยังไง
ไม่ใช่แค่เตอร์งงจิมมี่ก็งง
มาถึงตรงนี้รายการจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดว่าแต่ละคนจะคิดถึงอะไรเป็นพิเศษสำหรับซีซั่นนี้ครับเริ่มจากลี่ก่อนเลยครับ
สำหรับลี่น่าจะเป็นการทำงานร่วมกัน
ครับ
กับทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานหรือว่าผู้เข้าแข่งขันน้องๆด้วยกันเองมันเป็นอะไรที่หาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
มันก็รู้สึกใจหายที่จะไม่ได้มีบรรยากาศแบบนั้นแล้วจะเป็นสิ่งที่ลี่คิดถึงมากๆเลยค่ะ
ครับ จิมมี่ล่ะครับ
จิมมี่ถึงการแข่งขันครับ เป็นคนชอบความตื่นเต้น ชอบอะไรที่ลุ้นๆ ชอบมากณตอนเราทำอาหารจานทำขนมจานสุดท้ายอะ เรารู้สึกได้ว่านี่คืออาหารจานสุดท้ายที่เราทำใน kitchen นี้แล้วอะครั้งสุดท้ายแล้วอะเรารู้สึกเราจะคิดถึงมันมากๆแต่จริงก็คิดถึงหน้ากรรมการดีนะ
ครั้งสุดท้ายแล้ว
คิดถึงป้าป้อม คิดถึงหน้าดุๆนะเขาดุดุ
อะไรครับ
ดุอีก ชอบ
เตอร์อะไรครับเตอร์อะไรครับ
สำหรับผมคิดถึงการแข่งขันเหมือนมีเหมือนแบบทุกครั้งที่เราเข้าMasterChef Kitchen เราเหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตรงนี้ผมจะคิดถึงมากๆแล้วก็พวกพี่ๆด้วยเขาสอนผมเยอะ
มีคนสงสัยเหมือนกันว่าโอ้โหซีซั่นนี้แต่ละคนเนี่ยโปรไฟล์ดีมาก จบจากต่างประเทศมาแต่ว่าคอนเซปต์รายการมันเป็น home cooking มันจะผิดคอนเซปต์หรือเปล่ามันแตกต่างกันยังไง
สำหรับลี่ไม่เคยเป็นเชฟระดับมืออาชีพอะในโรงแรมหรือว่าร้านอาหารที่มีชื่อเสียง
ครับ
เราแค่เรียนมาทางด้านนี้ เราทำอาหารที่บ้าน เราทำขนมที่บ้าน เราขายขนมออนไลน์ มันก็ยังต้องมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ไปสู่จุดที่เราสามารถเรียกตัวเองได้เต็มปากว่าเป็นเชฟมืออาชีพค่ะ
โอ้โห เอาอะมงแล้วมงอีกคำตอบนี้เอาไปเลย แต่เชื่อว่าในอนาคตนะสามคนนี้แหละก็ต้องเป็นเชฟมืออาชีพต่อๆไปแน่นอนในวงการอาหารนะครับผมวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ
มากครับ
อย่าลืมกลับมาเจอกับสดๆบทไม่มีใหม่นะครับผมวันนี้เรา4คนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่โย ของเขาของเขา